ลือสะพัดน้ำท่วมกรุงเทพเหตุผิดคำสาบานพระแก้วมรกต ใบปลิวว่อนชายแดนไทยลาวด้านจังหวัดนครพนมต้นฉบับพิมพ์เป็นภาษาลาวระบุเหตุน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเพราะผิดคำสาบานพระแก้วมรกตของศักดินาในอดีต ได้มีใบปลิวเนื้อหาเป็นภาษาลาวระบุน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเพราะคำสาบานในอดีตแจกจ่ายแพร่สะพัดในตลาดโต้รุ่งร้านคาเฟ่อินเทอร์เน็ตและยังแปลข้อความในใบปลิวจากภาษาลาวเป็นภาษาไทย โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กต่อๆกันสำหรับข้อความในใบปลิวดังกล่าวระบุหัวข้อตั้งคำถามน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเป็นเพราะคำสาบานในอดีตจริงหรือไม่ด้วยเหตุใดพระแก้วมรกตของลาวจึงไปอยู่ในประเทศไทย ข้อความเล่าย้อนไปในอดีตว่าภายหลังเจ้าอนุวงศ์ได้เสียชัยให้แก่สยามก็คือกรุงเทพมหานครแล้ว ศักดินาสยาม ก็พยายามจะเอาพระแก้วมรกตไปสถิตไว้อยู่ประเทศไทยพวกเขาได้ใช้ความพยายามหลายวิธีแต่ไม่สามารถยกพระแก้วมรกตขึ้นได้ ฉะนั้นศักดินาสยามจึงให้หมอดูลาว5 คนเพื่อไปอ้อนวอนช่วย โดยมีเหตุอ้างว่าปัจจุบันนั้นเมืองลาวเกิดความวุ่นวายไม่สงบฉะนั้นจึงขออัญเชิญพระแก้วมรกตนี้ย้ายไปสถิตที่กรุงเทพมหานครถ้าหากว่าวันใดเมืองลาวมีความสงบจะอัญเชิญพระแก้วมรกต ไปสถิตสถานไว้ที่เมืองลาวเหมือนเดิม ข้อความยังระบุต่อไปว่าเพื่อเป็นการยืนยันศักดิ์ศรีของศักดินาสยามในเวลานั้นพวกเขาได้สาบานไว้ว่าถ้าหากประเทศไทยไม่ปฏิบัติตามคำสาบานดังกล่าวขอให้มีมหันตภัย5อย่างเกิดขึ้นแก่ประเทศไทยดังนี้ ขอให้น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง ขอให้ประเทศไทยไม่มีความสงบเจริญรุ่งเรืองการเมืองให้มีความสับสนวุ่นวายอาณาจักรเดียวขอให้แบ่งเป็นหลายชาติ ความเป็นเอกราชขอให้พังทลาย ราชบัลลังก์ขอให้ถูกโค่นล้ม ดินส่วนหนึ่งขอให้จมลงทะเล เมื่อศักดินาสยามได้ยืนยันคำสาบานดังกล่าวแล้วหมอดูลาวทั้ง5คนจึงพร้อมกันอัญเชิญพระแก้วมรกตตามจุดประสงค์ของไทย จากนั้นศักดินาสยามจึงสามารถยกเอาพระแก้วมรกตของลาวไปประดิษฐานอยู่ที่กรุงเทพมหานครจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ในท้ายข้อความในใบปลิวยังอ้างว่าหนังสือฉบับนี้เอามาจากหอสมุดของแขวงหลวงพระบางต้นฉบับเป็นภาษาลาวลงวันที่ 12 เดือน 2 ปี 2010 ก่อนหน้านี้มีข่าวลือสะพัดต่อเนื่องว่า มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ของไทยอาจเกี่ยวข้องกับคำสาปหรือคำสาบานของไทยและลาว แต่ยังไม่มีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันที่อ้างว่ามีบันทึกอยู่ในหอสมุดแห่งชาติลาว กระทั่งมีผู้นำใบปลิวจากฝั่งลาวมาเผยแพร่ดังกล่าว ผู้นำใบปลิวมาเผยแพร่ยังระบุว่า ชาวลาวมีใบปลิวข้อความเนื้อหาข้างต้นแทบทุกครัวเรือน ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ เรื่องการคืนพระแก้วมรกตให้กับลาว ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าลาวกับล้านนาคือสายเลือดเดียวกันที่ใกล้ชิดกว่าทางสยามกับลาว เรื่องนี้เราทราบกันดีอย่างกว้างขวางถ้าตัดคำว่าลาวออกแผ่นดินฝั่งขวาและฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ก็จะเชื่อมกันอีสานกับล้านนาและล้านช้าง จริงอยู่ในแหลมสุวรรณภูมิคือสายเลือดเดียวกันทั้งไทยใหญ่พวกกระเหลี่ยงทั้งหลายทั้งไทยน้อยสยามมลายูมอญแต่ว่าเร็วๆนี้ทางล้านนากับล้านช้างใกล้ชิดกันทางสายเลือดของผู้ปกครองกับประชาชนมากกว่าลาวกับสยามและเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นในแผ่นดินกัมโพธานีกับแผ่นดินล้านช้างร่มแดง แต่หลังจากที่สิ้นสมัยของพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์เจ้าเมืองเขมรพระองค์ใหม่ คือพระยาพานขึ้นครองราชย์สืบแทน และไม่ยอมรับนับถือพระยานาคผู้เป็นต้นวงแห่งเขมรทั้งปวง ดังนั้นจึงได้ทำสงครามสู้รบกับพญานาคขึ้นมาปรากฏว่าพระเจ้ากรุงพานหรือพระยาพานจับตัวพญานาคได้และใช้ดาบตัดหัวพญานาคทิ้งทันที เรื่องราวของลานพระเจ้าขี้เรื้อนจึงเกิดขึ้นที่ตรงนี้ เพราะทันทีที่เลือดนาคกระเด็นออกมากระทบพระวรกายของพระเจ้ากรุงพานเข้าเลือดนาคที่มีพิษก็สำแดงฤทธิ์กัดกร่อนร่างกายทำให้กลายเป็นโรคเรื้อนลุกลามไปทั่วทั้งตัว แล้วโรคเรื้อนนั้นว่ากันว่าก่อนหน้านี้หายง่ายเสียที่ไหนร้อยทั้งร้อยรักษาให้ตายก็ไม่สามารถที่จะกลับกลายมาเหมือนเดิมได้อีกดังนั้น เมื่อกษัตริย์มาเป็นโรคเรื้อนเสียเองพระเจ้ากรุงพานก็เกิดความอับอายให้ทหารเป่าประกาศไปว่าถ้าใครรักษาพระองค์หายก็จะยกเมืองให้ปกครองครึ่งหนึ่ง ในยามนั้นมีฤาษีองค์หนึ่งซึ่งบำเพ็ญตบะอยู่ในกรุงอินทระปัทมนครได้เดินทางมาช่วยรักษาให้กับพระองค์ด้วยจิตใจที่เมตตา หากแต่ไม่รู้ว่าด้วยความเป็นคนสันดานพาลหยาบช้าหรือว่าอย่างไรกลับทำให้พระเจ้ากรุงพาล เกรงว่าถ้าหากฤาษีรักษาตนเองหายขึ้นมาก็จะต้องเสียเมืองไปครึ่งหนึ่ง อย่าว่าแต่กระนั้นเลยจำต้องฆ่าฤาษีทิ้งไปแล้วเอาตัวยาที่ฤาษีให้มารักษาเองดีกว่าเรียกว่าไม่ต้องสูญเสียอะไร ว่าแล้วก็สั่งให้ประหารชีวิตฤาษีทิ้งเสียที่ทางใต้พระนครนั่นเอง หลังจากที่พระเจ้ากรุงพานรับสั่งให้ประหารชีวิตฤาษีที่มารักษาตนเองทิ้งทำให้ฤาษีอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นสหายกันเกิดความเครียดแค้นชิงชังพระยาพานยิ่งนักจึงได้สาปแช่งว่าเมืองอินทรปัทมนครแห่งนี้มีคนพาลหยาบช้าครองเมืองขออย่าให้ชีวิตรุ่งเรืองเจ้าเมืองคนใดขึ้นครองราชย์ ก็อย่าให้ได้อยู่ในความสบายให้พบกับความวิบัติชิบหายด้วยเวรกรรมที่มีต่อกัน เรื่องจากประวัติศาสตร์เขมรที่ฮุนเซนจะต้องศึกษาอันนี้คือคำสาปของกัมพูชา ส่วนเจ้าสีโคตะบองของลาวก็รู้กันดีว่ากันว่ามีหินลอยน้ำงูใหญ่ช้างเผือกพญาเหยียบแผ่นดินสี่อย่างนี้มีครบในลาวหมดแล้ว โดยว่ากันว่างูใหญ่คือรถไฟ หินลอยน้ำคือสะพานมิตรภาพช้างเผือกก็ช้างเผือกที่เวียดนามให้ลาว พญาก็ในหลวงเสด็จเยือนลาว จะจริงหรือไม่มีใครทราบช้างเผือกอาจจะหมายถึง ของคู่กับเจ้ามหาชีวิต เจ้ามหาชีวิตที่มีช้างเผือกอาจหมายถึงทศพิธราชธรรมหรือธรรมของพระราชาอื่นๆส่วนงูใหญ่ว่ากันว่าพระธาตุหลวง สร้างครอบทางขึ้นจากบาดาลของพญานาคที่มาช่วยสร้างเมืองไว้เวียงจันทร์จึงมีชื่อสัตตนาคนาคเจ็ดเสียนสัตตนาคส่วนหินลอยน้ำอาจหมายถึงลักษณะที่หินนั้น ยากต่อการลอยน้ำแม้ลอยได้ก็ต้องจมลงและลอยขึ้นอยู่ทุกๆเวลาเป็นลักษณะการเจริญและเสื่อมลงตลอดเวลา ท้าวสีโคตรอาจกำลังบอกว่าเมืองใดที่เป็นอย่างเหตุการณ์ที่ว่ามาไม่รักษาคำสัตย์เมืองนั้นย่อมเป็นไปในลักษณะการลอยน้ำของหิน หากมีธรรมเกิดในแผ่นดินบ้านเมือง ก็จะสงบดังหินลอยน้ำซึ่งเป็นการยากที่หินจะลอยน้ำ ลักษณะเช่นนี้เกิดได้กับทุกเมืองบ้านเมืองใดที่ขาดธรรมย่อมร้อนกันทุกที่ เห็นไหมว่าลาวกับกัมพูชาก็คำสาปกัน แต่ไทยจะมีไหมก็ไม่ทราบได้ แต่ว่าทางเวียงจันทร์มีการบันทึกและเข้าใจกันว่าสยามสาบานไว้ว่าจะรักษาพระแก้วไว้ที่เมืองสงบ เพราะลาวแตกกันเอง หากวันใดที่เวียงจันทร์สงบก็จะคืนให้ บัดนี้เห็นด้วยกันไว้ เวียงจันทร์อาจจะกำลังสงบ หรือสงบแล้ว ไทยควรอาราธนาไปประดิษฐานที่เวียงจันทร์หรือไม่ โดยหากเวียงจันทร์สงบ แต่ทางสยามมิให้ จะมี5อย่างเกิดขึ้นในสยาม ตามคำที่สยามได้ให้สัตย์สาบานไว้ คือ 1. นาคาสะดุ้งตื่น ทำให้น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง 2. ไม่มีความสงบเจริญรุ่งเรือง การเมืองขอให้สับสนอลเวง 3. อาณาจักรเดียวขอให้แบ่งแยกเชื้อชาติ 4. ราชบัลลังก์ขอให้โค่นล้ม 5. ดินแดนส่วนหนึ่งขอให้จมลงแม่น้ำ หากเหตุการณ์นี้เป็นจริง ก็เกิดขึ้นแล้วไป3อย่าง เหตุที่4กำลังส่อแววอยู่ แต่ว่าคงยาก แต่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนเหตุการณ์ที่5มีความเป็นไปได้มากที่แผ่นดินจะจมน้ำ เหตุการณ์ทั้ง3อย่างเกิดขึ้นมาแล้ว และเกิดขึ้นตามลำดับ และบ้างก็เกิดพร้อมกัน ถ้าเป็นจริงจะไม่มีใครมาสาปเราไว้ แต่เป็นฝ่ายเราที่ผิดคำสัตย์เอง เราเรียนประวัติศาสตร์ว่าเราเป็นใหญ่ก็จริง แต่เราคงลืม คนเราจะอยู่ได้ เพราะการเกื้อกูลกัน ไม่ใช่การปกครองกัน ในการเรียนรู้ ถ้าท่านทำใจให้กว้าง จะเห็นว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เฉพาะเมืองเรา เมืองอื่นนอกจากขวนขวายหาเอง ก็แทบไม่มีให้เห็นเลย เรามีแต่ประวัติศาสตร์ การทำการค้าอย่างราบรื่นกับเมืองใด แต่ทางไมตรีที่มีต่อกันอย่างยั่งยืน ด้วยน้ำที่รินมาจากใจ แทบหาไม่ได้เลย อย่างที่อีสานไม่มีประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโบราณเลย ทั้งที่อยู่ยุคเดียวกับธราวดี เช่น ศรีโคตบูรณ์ อีสานปุระ เป็นต้น จริงอยู่ อีสานความรู้ไม่ไพบูลย์ ถ้าเป็นบัณฑิตจะเข้าใจว่า คนพาลควรเรียนรู้อย่างไร จะให้คนพาลเรียนรู้อย่างบัณฑิตจะได้หรือ เด็กผู้ใหญ่ก็ไม่รู้จะเรียนทำไม เรียนไปไม่เข้าตนเองเลย ยิ่งเรียนยิ่งไม่มั่นใจว่าระหว่างการยอมตาย ดีกว่าการทำให้คนอื่นเดือดร้อน ที่บรรพบุรุษในหลังคาบ้านสอนมา กับมีอำนาจในการสงคราม อันไหนมันดีกว่ากันแน่ จริงอยู่ เราต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งอิสรภาพ ไม่ต้องเป็นข้าเขา แต่อดีตมีส่วนที่จะเรียนรู้ถึงความอ่อนโยน ประเภทความห้าวหาญ ยอมตายดีกว่าให้เราทำบาป นี่ทำให้เราเรียนรู้ที่จะต่อสู้ หากเราถูกรังแกหรือไม่ แต่ไม่มีประวัติศาสตร์ส่วนไหนที่เรียนรู้กันอย่างกว้างขวางเลยว่าเราจะทำตัวอย่างไรไม่ให้เป็นที่ชังของคนอื่นแล้วมันให้ผลอย่างไร ยาวนานตราบฟ้าดินสลายไหม ตราบใดที่เรายังไม่หัดมีความไม่มีที่ให้คนอื่นชัง เราก็จะต้องต่อสู้เพื่อเรียกร้องอย่างนี้เรื่อยๆไปเพราะเขาหมายใจในตัวเราเพราะเรามีสิ่งยั่วใจเขาเพราะเราทำให้เขาชังเขาจึงต้องประหัตประหารเราถ้าเราทำให้เขาไม่ชังเราได้ อยู่กันแบบมีสังคหวัตถุสี่ก็จะตัดเหตุอันเราทำตัวให้เป็นที่ชิงชังไปเราก็ไม่ต้องมาเรียกร้องอะไรอีก เอาล่ะเรามีหลักฐานว่าพระแก้วอยู่ในไทยมาก่อนก็จริง จริงอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยส่วนเรื่องตำนานมาจากศรีลังกาก็ว่ากันไปไม่มีหลักฐานสักนิดก็ไม่มี อาจจะเป็นการสร้างเรื่องราวเพื่อให้เกิดการรักชาติชาตินิยมหรือเปล่าก็ไม่รู้ พระแก้วศักดิ์สิทธิ์ใครก็รู้ท่านอยากอยู่ที่ใดท่านจะไปที่นั่น ถ้าหากเราเกื้อกูลสงเคราะห์ผู้ที่ด้อยกว่าเราก็จะดี พระแก้วนั้น มิได้สถิตณเวียงจันทร์แต่เดิมก็จริงถ้าเราจะสงเคราะห์เขาก็จะดีอยู่เหมือนพระเวสสันดรคนก็ไม่เห็นด้วยมากมาย แต่ท่านก็ยังสงเคราะห์ผู้อื่นไม่แน่ภายหน้าหากพระพุทธศาสนาเสื่อมลงแผ่นดินนี้ เราอาจได้เชื้อจากลาวมาเติมให้ฟื้นฟูก็ได้ถ้าเราสงเคราะห์เขาเราจะอยู่ในสถานะมิตรกันถ้าไม่ยอมให้ภายหน้าลาวเติบใหญ่นอกจากจะให้แล้วเรายังจะมองหน้ากันติดอยู่หรือถ้าตกลงให้ไว้สถิตณเวียงจันทร์ภายหน้าอาจมีการเชิญไปสถิตณกรุงเทพ50 ปีเวียงจันทร์50 ปีก็เป็นไป ส่วนมีเรื่องว่าคำสาปท้าวสีโคตรจะมลายเมื่อนั้นแผ่นดินลาวกับไทยจะเกิดรวมเป็นแผ่นดินเดียวกันแต่ต้องผ่านวิกฤตก่อน เรื่องนี้ไม่รู้บางตำนานว่ามา คนลาวเวียงจันทร์ที่รู้เรื่องนี้อาจไม่ชอบไทยไทยก็ว่าไม่ใช่ของลาวแต่ในความเป็นจริงเราทะเลาะกันจริงหรือแต่ทางจำปาสักกับเมืองอุบลเมืองที่เป็นเหตุให้ลาวทั้งสามอาณาจักรตกเป็นของสยาม ก็ยังฮักแพงกันดีอยู่โดยไม่มีการรักกันเพราะต้องเป็นบ้านพี่เมืองน้องแต่รักกันเพราะมันมาจากน้ำในใจที่ไหลออกมาเอง จะบอกว่าผิดกันเพราะเรื่องพระแก้วก็อาจจะไม่ใช่ ที่วัดเดิม พระแก้วในลาวมีพระพุทธถูกทำลายจอมพระเกศเพื่อเอาของมีค่าข้างในและพระพุทธรูปทุกองค์ถูกทำลายดวงตาคิดว่าน่าจะเป็นพลอยด้วยการแซะทำลายในตาทุกองค์เป็นรอยบากใหญ่อย่างชัดเจนยกเว้นองค์เดียวที่ไม่ถูกทำลายตา เพราะมีชาวลาวมาล้อมพระองค์นี้ไว้ ถ้าท่านเป็นลาวทั้งถูกทำอย่างนั้นท่านจะรู้สึกอย่างไร นี่แหละที่เขาว่าผู้น้อยย่อมโดนกระทำขอได้แต่เพียงผู้เป็นใหญ่จะเมตตาบ้างก็คงจะเป็นบุญ